เน้นหนักแข่นๆ แอดหมาน้อยคอยรัก สิบหก กุมภาพันธ์ หกเก้า
Spent the last two weeks just grinning. I spent the last two weeks just grinning.
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางสำหรับสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่มีเจตนาอื่นใด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีค่ะทุกคน แอดมินมาแล้วเดินทางมาถึง อี พี ที่สิบ แล้วนะคะ เหลือเพียง สอง วันเท่านั้นเราก็จะได้ทราบผลสอบแล้วว่าเลขไหนจะมา ขอให้ออกตัวที่เราการเลยนะคะ แอดมินเป็นกำลังใจให้ค่ะ ขอให้เฮงๆรวยๆสอบผ่านทุกคนเลยนะคะ วันนี้มีแนวทางชุดตัวเลขมาฝากเพื่อนๆอีกแล้วค่ะ เป็นแนวทางของแอดหมาน้อยนะคะ ทุกคนรวมไปถึงชุดตัวเลขใบอื่นๆด้วย และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาค่ะ เรามาเริ่มดูชุดตัวเลขกันเลยนะคะ มาเริ่มกันจากชุดตัวเลขของแอดหมาน้อยคอยรักค่ะทุกคนให้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วในงวดนี้ สิบหก กุมภาพันธ์ค่ะ มาดูกันที่ สาม ตัวก่อนเลยนะคะ ในงวดนี้เขาให้มาจะมี สี่ สาม สี่ สี่ สาม ห้า สี่ สอง สี่ แล้วก็ สี่ สอง ห้า นะคะ และสำหรับชุด สอง ตัวบนฟ้างวดนี้ค่ะ แอดหมาน้อยให้เน้นๆที่เลข สาม สี่ สาม ห้า ส่วนชุดรองจะมี สอง สี่ กับ สอง ห้า นะคะ และสำหรับชุดเน้น สอง ตัวลงล่างให้เน้นๆที่เลข สามศูนย์ กับ สามหนึ่ง ค่ะ ตัวรองจะมี สี่ศูนย์ และ สี่หนึ่ง นะคะ แล้วก็ตัวเน้นของเขาเน้นหนักแข่นๆ สอง ตัวลงล่างหางเดียวในงวดนี้ แอดหมาน้อยให้เน้นๆที่เลข สามหนึ่ง ค่ะ อีกครั้งนะคะ ทุกคนชุดเน้น สอง ตัวลงล่างให้เน้นๆที่เลข สามหนึ่ง อ่ะใจมากระจัดไปโหลดนะคะ ทุกคนมาลุ้นกันในงวดนี้ว่าชุดตัวเลขของแอดหมาน้อยจะเข้าไหมงวดที่แล้วหลุดนะคะ และตามมาติดๆที่ชุดตัวเลขใบนี้ค่ะทุกคนฉายาแอดเงินเทวดาใครๆก็อยากได้นะคะสำหรับงวดที่ผ่านมาหนึ่งกุมภาพันธ์ค่ะแอดเงินเทวดาเข้า สี่แปด นะทุกคนเลขเด่น สอง ตัวลงล่างของเขาก็ถือว่ามี สี่แปด อยู่ค่ะ และนี่ก็คือคลิปที่ทางแอดมินได้นำมาฝากเพื่อนๆสำหรับงวดที่ผ่านมานะคะและสำหรับงวดใหม่ค่ะแอดเงินเทวดาให้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วในงวดนี้ สิบหก กุมภาพันธ์นะคะ เด่น สาม ตัวบนฟ้างวดนี้ให้เน้นๆที่เลข สามเจ็ดสี่ ค่ะ สอง ตัวบนฟ้าให้เน้นๆที่เลข เจ็ดสี่ ต่อมาจะมีเลข เจ็ดสาม กับเลข สี่สาม นั่นเอง สาม ตัวชุดรองจะมี สามเจ็ดห้า สี่ห้าสาม สี่สามเก้า และ แปดเจ็ดสี่ นั่นเองนะคะ ทุกคนเลขเด่น สอง ตัวลงล่างนะให้เน้นๆที่เลข เจ็ดเจ็ด เจ็ดหก และ เจ็ดห้า เด่นตัวรองจะมี ห้าห้า ห้าหก แปดห้า แปดหก แล้วก็เลข แปดเจ็ด นั่นเองอ่ะมาลุ้นกันในงวดนี้ว่าชุดตัวเลขของแอดเงินเทวดาจะเข้าอีกเหมือนงวดที่แล้วไหมนะคะ ไปกันต่อกับชุดนี้ค่ะทุกคน ฉายาของเขาอาจารย์เต่านั่นเองนะคะ อาจารย์เต่าให้มาในงวดนี้ สิบหก กุมภาพันธ์ เลขเด่น สอง ตัวลงล่างเด่นที่เลข เจ็ด นะคะ จับคู่จะมี เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม และ เจ็ดเก้า อาจารย์เต่าบอกว่าให้เน้นๆที่เลข เจ็ดเก้า กับเลข เจ็ดสาม นั่นเองนะคะ แล้วก็มี เจ็ดหนึ่ง ที่เป็นชุดกันของเขาเด่นที่เลข เจ็ด แล้วก็อีกหางหนึ่งที่เป็นตัวกันก็คือ สามเก้า นั่นเองอ่ะมาลุ้นกันในงวดนี้ชุด สอง ตัวลงล่างของอาจารย์เต๋าจะเข้าไหมนะคะ และหลังจากนั้นค่ะทุกคนเรามาต่อเนื่องกันกับชุดนี้ฉายาของเขาแอดประชานั่นเองนะ ให้มาในงวดนี้ สิบหก กุมภาพันธ์ หกเก้า ค่ะ สองหางเน้นๆเลยนั่นก็คือเลข เก้า สาม กับเลข เก้าสี่ อีกครั้งนะคะทุกคนชุดตัวเลขของแอดประชางวดนี้ สิบหก กุมภาพันธ์ให้เน้นๆที่สองหางสองคู่นี้เลยนั่นก็คือเลข เก้าสาม กับเลข เก้าสี่ นั่นเองอ่ะมาลุ้นกันเลขเก้าจะมาไหมในงวดนี้ สิบหก กุมภาพันธ์เรามาลุ้นไปด้วยกันเลยนะคะจากนั้นไปกันต่อที่ชุดนี้ค่ะทุกคนเป็นเลขขั้นเทพสายสองนั่นเองนะคะจะมีทั้งหมดสองสายค่ะสายหนึ่งอยู่ในช่วงต้นงวดแล้วก็สายสองอยู่ในช่วงโค้งสุดท้ายนั่นเองนะคะสำหรับสายสองเลขขั้นเทพ สิบหก กุมภาพันธ์ หกเก้า เด่นที่เลขหนึ่งค่ะจับคู่จะมี หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก และ หนึ่งเจ็ด อีกครั้งนะคะทุกคน หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก และเลข หนึ่งเจ็ด เด่นที่เลขหนึ่งวิ่งหนึ่งนั่นเองอ่ะมาลุ้นการจะมีเลขหนึ่งไหมในงวดนี้ชุดตัวเลขขั้นเทพให้มานะเลขขั้นเทพสายสองมาลุ้นไปด้วยกันเลยค่ะและทีนี้มาดูกันที่ใบนี้ฉายาแอดมะม่วงนำโชคค่ะให้มาในงวดนี้ สิบหก กุมภาพันธ์เด่นที่เลขศูนย์นะคะทุกคนแล้วก็มีชุดเบิ้ลศูนย์ศูนย์ตัวใหญ่กว่าเพื่อนเลยนะคะจับคู่จะมี สี่ศูนย์ หกศูนย์ เก้าศูนย์ และเลข หนึ่งศูนย์ นั่นเองสามตัวให้มาจะมี สี่หกศูนย์ กับเลข สี่เก้าศูนย์ นะคะทุกคนอีกครั้งนะคะชุดสามตัวของเขา สี่หกศูนย์ กับเลข สี่เก้าศูนย์ นั่นเองอ่ะมาลุ้นกันในงวดนี้ว่าชุดตัวเลขของแอดมะม่วงนำโชคจะพาเราปังไหมนะคะและสำหรับข้อมูลใบนี้ค่ะทุกคนแอดน้ำหนึ่งแอดมินเจอมาอีกทีหนึ่งก็เลยนำมาฝากเพื่อนๆนะคะแอดน้ำหนึ่งให้มาในงวดนี้ สิบหก กุมภาพันธ์ค่ะชุดวินนะคะ เก้าแปดสองหก ค่ะสองตัวจับคู่จะมี เก้าสอง เก้าหก เก้าแปด สองหก สองแปด และเลข สองเก้า เด่นที่เลข เก้า กับเลข หก ค่ะทุกคน เก้าสอง เก้าหก เก้าแปด สองหก สองแปด แล้วก็ สองเก้า ซึ่งก็ให้ เก้าสอง สองเก้า มาด้วยนะคะทุกคนสำหรับ สองเก้าเก้าสอง ก็ถือว่าเป็นชุดตัวเลขที่ออกไปแล้วงวดเมื่อกี้เลขออก หกสองเก้า นั่นเองแต่ว่าแม่น้ำหนึ่งก็ให้ เก้าสอง กับ สองเก้า มาอีกมาลุ้นกันในงวดนี้ตัวเดิมจะกลับมาไหมเราก็มาลุ้นไปด้วยกันเลยขอให้เฮงขอให้ปังและที่สำคัญขอให้ออกตัวที่เรากาเลยนะคะและสำหรับข้อมูลใบนี้เป็นเลขฝันค่ะทุกคน สิบหก กุมภาพันธ์นะคะสำหรับเลขฝันจะมี สองห้า สามเก้า และเลข สองหก นั่นเองอีกครั้งนะทุกคน สองห้า สามเก้า และเลข สองหก นั่นเองค่ะทุกคนอ่ะมาลุ้นกันจะเข้าไหมนะคะและจากนั้นค่ะทุกคนเรามาดูกันที่ใบนี้ฉายาของเขาแอตตะนั่นเองค่ะสำหรับงวดที่ผ่านมานะคะหนึ่งกุมภาพันธ์แอตตะให้เลข สองเก้า มาปรากฏว่าเลขก็ออก สองเก้า จริงๆนะคะและนี่ก็คือคลิปที่ทางแอดมินได้นำมาฝากเพื่อนๆสำหรับงวดที่ผ่านมาชุดตัวเลขของแอตตะนะคะทุกคนตัวเลขไม่เยอะนะสำหรับเลขของแอตตาให้มาเพียงสามคู่สามหางเท่านั้นค่ะงวดที่ผ่านมานะคะหนึ่งกุมภาพันธ์ให้ สองเก้า เลขก็ออก สองเก้า จริงๆนะและสำหรับงวดนี้ค่ะ สิบหก กุมภาพันธ์แอตตาให้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วสามหางสามคู่เหมือนเดิมเลยค่ะทุกคนจับคู่จะมี แปดห้า สองห้า และ สี่ห้า อีกครั้งนะทุกคน แปด ห้า สอง ห้า และเลขสี่ห้านั่นเองนะคะทุกคนอ่ะมาลุ้นไปด้วยกันเลยในงวดนี้ว่าชุดตัวเลขของแอตตาจะเข้าอีกเหมือนงวดที่แล้วไหมมาลุ้นไปด้วยกันเลยนะคะและสำหรับข้อมูลใบนี้ค่ะทุกคนเป็นชุดตัวเลขจากเฮียจัดให้ค่ะเขาจะมีหลายใบนิดนึงนะทุกคนใบนี้ก็เป็นใบโค้งสุดท้ายนั่นเองสิบหกกุมภาพันธ์ให้มาเด่นที่เลขเก้าก่อนหน้านี้เขาให้เด่นที่เลขห้ากับเลขเจ็ดค่ะทุกคนแล้วก็มีใบนี้เพิ่มเติมเลขเก้าเข้ามาอีกแล้วค่ะเขาบอกว่าเก้ามาจะมีเก้าสี่เก้าเจ็ดและเก้าศูนย์นั่นเองหากว่าเลขเก้ามานะทุกคนเขาให้เก้าสี่ เก้าเจ็ดแล้วก็เก้าศูนย์ สามหางเท่านั้นในงวดนี้อ่ะมาลุ้นการจะเข้าไหมสำหรับชุดตัวเลขของเฮียจัดให้ส่วนใบก่อนหน้านี้แอดมินได้นำมาฝากแล้วรวมไปถึงชุดสามตัวด้วยนะคะก็คือชุดนี้นั่นเองนะคะทุกคนที่เขาให้หกสองเก้างวดที่แล้วส่วนงวดนี้สามตัวก็คือให้เน้นๆที่เลขศูนย์ห้าหนึ่งกับเลขศูนย์เจ็ดหกนั่นเองอีกครั้งนะคะศูนย์ห้าหนึ่งกับเลขศูนย์เจ็ดหกนั่นเองส่วนสามตัวชุดรองก็คือตามภาพนี้เลยในงวดนี้อ่ะมาลุ้นกันว่าชุดตัวเลขของเฮียจัดให้จะเข้าสามตัวอีกเหมือนงวดที่แล้วไหมนะคะและหลังจากนั้นค่ะทุกคนเรามาดูกันที่ใบนี้ชุดตัวเลขของแอดเสือสายหนึ่งนะคะสำหรับแอดเสือสายหนึ่งให้มาในงวดนี้เด่นที่เลขห้ากับเลขเจ็ดค่ะสามตัวก็คือตามภาพนี้เลยนะคะทุกคนจะมีห้าเก้าหก ห้าแปดห้า แปดห้าเจ็ดแล้วก็เลขสามเก้าห้านะคะทุกคนต่อมาบรรทัดที่สองจะมีเจ็ดสามสี่ เจ็ดหกสาม สี่เจ็ดสามแล้วก็ห้าศูนย์เจ็ดนะคะในส่วนของชุดสองตัวจับคู่จะมีหนึ่งเจ็ด ห้าหนึ่ง สองเจ็ด เจ็ดห้า สี่เจ็ด ห้าเจ็ด เจ็ดสาม และศูนย์เจ็ดนะคะทุกคนอาจจะมีหลายหางหลายคู่นิดนึงนะคะก็เลือกกันไปว่ามีตัวไหนที่ตรงตามที่เราชอบไหมนะคะและเน้นย้ำกันอีกทีนึงสำหรับชุดนี้เป็นชุดตัวเลขของอาจารย์นอตตี้นะทุกคนสิบหกกุมภาพันธ์อาจารย์นอตตี้ให้มาเด่นที่เลขแปดค่ะจับคู่จะมีแปดศูนย์ สามศูนย์ แปดหกตัวชอบตัวเน้นของอาจารย์นอตตี้นั่นก็คือเลขแปดสามกับสามแปดนั่นเองนะคะสามตัวแปดสามศูนย์กับเลขแปดสามหกค่ะทุกคนมาลุ้นกันในวันนี้ว่าชุดตัวเลขของอาจารย์นอตตี้จะเข้าไหมนะคะในส่วนเลขธูปของอาจารย์นอตตี้ค่ะทุกคนแนวทางธูปปู่ของอาจารย์นอตตี้ในงวดนี้สิบหกกุมภาพันธ์สามตัวเจ็ดสี่สองค่ะตัดเล่นสองตัวจะมีเจ็ดสี่สี่เจ็ด สี่สองสองสี่แล้วก็เจ็ดสองสองเจ็ดนั่นเองนะคะทุกคนอ่ะมาลุ้นกันในงวดนี้ว่าเลขธูปปู่ของอาจารย์นอตตี้จะเข้าไหมนะคะซึ่งทั้งหมดนี้แอดมินนำมาแบ่งปันเพื่อนๆเพื่อให้เป็นแนวทางในการประกอบการตัดสินใจในส่วนการตัดสินใจนั้นขึ้นอยู่กับทุกท่านขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยเฮงๆปังๆรวยๆสอบผ่านไปด้วยกันทุกพื้นที่เลยนะคะสำหรับวันพรุ่งนี้เราจะเจอกันในคลิปเก็บตกโค้งสุดท้ายอยู่ในช่วงโค้งสุดท้ายจริงๆค่ะทุกคนมาเรียนมาติวเป็นเพื่อนกันเยอะๆนะคะขอบคุณทุกคนที่รับชมและรับฟังถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามไว้นะคะผิดพลาดประการใดแอดมินต้องขออภัยด้วยนะคะสำหรับ อี พี นี้อยู่ดีมีแห้งสุขุสุขอนอย่าเจ็บอย่าจนสวัสดีค่ะให้พี่น้องเฮ่งเฮ่งมันหมานสุขุสุคนเด้อค่ะเด้อ